ทศชาติชาดก เรื่อง พระเวสสันดร ผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ตอนที่ 54 จากตอนที่แล้ว พราหมณ์สองสามีภรรยา ได้นำเงินฝากของชูชก ไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย และช่วยกันดูแลรักษาอย่างดี จนเวลาผ่านไปเนิ่นนานถึง2 ปี ทั้งสองก็ยังไม่เคยได้ข่าวคราวของพราหมณ์ชูชกเลยแม้แต่น้อย จึงนึกมั่นใจเอาเองว่า ชูชกนั้นน่ะ คงตายไปแล้วเป็นแน่ จนในที่สุดพราหมณ์ทั้งสอง ก็ได้เอาเงินของชูชก ออกมาใช้จนหมดสิ้นไป และเช้าตรู่ของวันหนึ่ง พราหมณ์เฒ่าชูชก ก็ได้เดินทางมาถึงหน้ากระท่อมของพราหมณ์สองสามีภรรยา แล้วตะโกนเรียกพราหมณ์ทั้งสอง ฝ่ายสามีจึงเปิดประตูออกมาดู พร้อมกับอุทานขึ้นว่า นี่เนี่ยเจ้ายังไม่ตายหรอกหรือเนี่ย ชูชก ไม่รอให้เสียเวลา รีบทวงสมบัติของตนคืนทันที พราหมณ์ผู้สามีก็สะดุ้งตกใจรีบตอบไปว่า เดี๋ยวข้าไปนำมาให้รออยู่ตรงนี้แหละ แย่แล้วชูชกน่ะกลับมาทวงเงินคืน ทำอย่างไรดีล่ะ มันจะต้องอาละวาด จนชาวบ้านรู้เรื่องหมดแน่เลย แล้วข้าจะเอาหน้าไปซ่อนไว้ที่ไหนล่ะ พราหมณ์ผู้สามีพูดพลางเขย่าตัวภรรยาอย่างตกอกตกใจ ฝ่ายภรรยาจึงพูดสวนขึ้นว่า ตอนนี้น่ะแกยังมาห่วงเสียหน้าอีก ห่วงแต่นี่เถอะ ว่าเราน่ะจะหาทางออกอย่างไรดี ฝ่ายภรรยานิ่งคิดตรึกตรองอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวออกมาว่า คิดออกแล้ว ก็นางอมิตตาลูกสาวเรานั่นไงล่ะ ที่พอจะสามารถช่วยเหลือพวกเราได้นะ พราหมณ์ฝ่ายสามีอุทานขึ้นว่า อมิตตาลูกสาวเรานั่นเหรอ นางน่ะจะช่วยพวกเราได้อย่างไรล่ะ นางพรามณี จึงได้บอกอุบายของตนให้สามีทราบ โดยหมายจะยกลูกสาวของตนเองให้แก่พราหมณ์เฒ่าชูชก เพื่อเป็นการชดใช้หนี้สินของตน ฝ่ายพราหมณ์สามีจึงกล่าวว่า อ๋ออย่างนี้นี่เอง ข้าพอเข้าใจแล้วล่ะ ถ้างั้นน่ะ เจ้าจงไปพานางออกมา ส่วนข้าน่ะจะไปรับหน้าชูชกไว้ก่อน ด้วยปฏิภาณไว แต่อุปนิสัยขาดความรับผิดชอบและเห็นแก่ตัว ของทั้งสองสามีภรรยา เหตุการณ์เฉพาะหน้านั้น จึงต้องถูกปัดความรับผิดชอบ ไปที่ลูกสาวคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยมาก่อน ว่าแล้วพราหมณ์ฝ่ายสามีก็เดินกลับออกไปหาเจ้าชูชก ขาแทบสั่น ตีหน้าเศร้า เล่าด้วยเสียงออดอ้อนว่า เนี่ยพ่อมหาจำเริญ ยกโทษให้เราด้วย เราทั้งสองน่ะเห็นว่าท่านหายไปนานเหลือเกิน คิดว่าเกิดเหตุร้ายกับท่านเสียแล้ว ประกอบกับช่วงที่ท่านไม่อยู่น่ะ ได้เกิดภัยแล้งอย่างหนักทั่วแว่นแคว้นกาลิงครัฐ พวกเราน่ะเดือดร้อนกันมาก เลยนำเงินไปใช้จนหมดเสียแล้วล่ะ ชูชกได้ฟังดังนั้นก็อารมณ์เดือดเลือดขึ้นหน้าเป็นจานใหญ่ แยกเขี้ยวเขม็งเกลียวร้องตะโกนชี้หน้าด่าว่า หน่อยแน่พวกเจ้าน่ะมาแช่งว่าข้าตายแล้วได้อย่างไรล่ะ พวกเจ้าต่างหากที่กำลังจะตายน่ะ ข้าเนี่ยสู้อุตส่าห์ดั้นด้นมาหาพวกเจ้า เห็นแก่ความสัมพันธ์แต่ก่อนเก่า คิดว่าพวกเจ้าน่ะจะเป็นคนซื่อตรงพึ่งพาได้ แต่นี่กระไร กลับละโมบโลภมาก เอาทรัพย์ที่ข้าฝากไว้ไปใช้จนหมด ทำไมพวกเจ้าถึงเป็นแบบนี้กันไปได้ล่ะ ข้าสู่อุตส่าห์ไปขอเงินทองยังต่างเมือง เพื่อจะได้นำมารวมกับเงินส่วนที่ฝากพวกท่านไว้ ให้เป็นเงินก้อนใหญ่ แล้วหวังว่า จะได้เอาเงินมาใช้ในบั้นปลายชีวิต พวกเจ้านี่ช่างเลวเสียนี่กระไร พอเห็นว่าสนิทสนมแล้วเนี่ยอมไปเลยหรือ เอาเงินมาคืนข้าเดี๋ยวนี้ ชูชก กระแทกอารมณ์จนน้ำลายกระจายใส่หน้า โธ่พ่อชูชก ได้โปรดใจเย็นก่อนเถอะ พวกเรายอมรับผิดทุกอย่าง พวกเราไม่มีเงินทองพอที่จะใช้คืนท่านหรอก แต่เรามีบางอย่าง จะใช้ทดแทนกับท่านได้ พราหมณ์ฝ่ายสามี พยายามพูดจาเสนอข้อแลกเปลี่ยนกับชูชก ในเวลาเดียวกันนั้นเอง พราหมณ์ฝ่ายภรรยา ก็ลากแขนลูกสาวออกมาให้ชูชกเห็นพอดี พลางกล่าวขึ้นว่า พ่อชูชกเพื่อนยาก นางผู้นี้น่ะ เป็นลูกสาวคนเดียวของเรา ชื่อนางอมิตตา ว่าแล้วนางพรามณี ก็หันไปกล่าวกับลูกสาวว่า แม่อมิตตาจ๊ะ วันนี้น่ะท่านชูชกมาเยี่ยมพวกเราถึงบ้าน ท่านเป็นทั้งเพื่อน และผู้มีพระคุณกับครอบครัวของเรามากเลย ลูกยกมือไหว้ท่านเสียสิ นางอมิตตา จึงยกมือไหว้ทักทายชูชก ตามคำสั่งของแม่ ด้วยความงุนงงเล็กน้อย แล้วก็หันมากล่าวถามนางพรามณีขึ้นว่า แม่จ๊ะ ที่แม่เรียกให้ลูกออกมาข้างนอกและบอกว่ามีเรื่องเดือดร้อนให้ลูกช่วยเหลือหน่อยนะ เรื่องที่ว่านั้นน่ะเป็นเรื่องอะไร เกี่ยวข้องกับท่านชูชกด้วยหรือเปล่าล่ะ ฝ่ายชูชก ทันทีที่ได้เห็นนางอมิตตา ถึงกับตะลึงไปชั่วขณะดุจต้องมนต์สะกด นางเป็นหญิงสาวรูปร่างบอบบาง ผิวพรรณผุดผ่อง ผิวเนื้อนวลงามหน้าตาสดสวยน่ารัก จมูกนิดปากหน่อย ไม่ว่าใครได้พบเห็น ก็ต้องตกหลุมรักนางทันที และเมื่อชูชกได้เห็นนางแล้ว ก็ไม่สามารถระงับความลุ่มหลงได้ ตั้งแต่เกิดมา ชูชกยังไม่เคยมีเมีย เพราะไม่เคยมีหญิงคนใดกล้าเข้าใกล้ตัว ด้วยความอัปลักษณ์น่ารังเกียจ ที่ติดตัวมาแต่กำเนิด หรือแม้จะตามจับตามจีบ ก็ไม่มีใครอยากจะเจอ และจบชีวิตคู่กับชูชก ชาตินี้ ชูชกจึงไม่เคยคิดฝันว่า ตนน่ะจะได้มีภรรยา พอเหตุการณ์กลับกลายเป็นเช่นนี้ พราหมณ์เฒ่าชูชก ก็ลืมความโกรธเคืองเรื่องเงินทอง ที่แสนสุดจะเสียดายไปเป็นปลิดทิ้ง ดวงตาแทบจะถลนออกมานอกเบ้า ทำตาดำเหลือกลอกแลกไปมา แล้วก็ชิงกล่าวแทรกขึ้นมา โดยไม่รอให้นางพรามณีได้ตอบคำถามของลูกสาวว่า นี่พวกเจ้าทั้งสอง จะยกลูกสาวให้ข้าแทนหนี้สินอย่างนั้นหรือ ชูชก ทำหน้าตาเจ้าเล่ห์กลุ้มกลิ่ม ออกอาการน้ำลายสอ อยากได้เมียสาวจนออกนอกหน้า ใช่แล้วจ้ะพ่อชูชก นางอมิตตาน่ะเป็นลูกสาวคนเดียว และยังเป็นสมบัติอันล้ำค่าของพวกเราอีกด้วย ดังนั้นเราทั้งสองเนี่ย คิดที่จะยกลูกสาวให้แก่ท่าน เพื่อชดเชยหนี้สินทั้งหมด นางพรามณีกล่าวตอบชูชก แล้วก็หันไปตอบคำถามของลูกสาว เพื่อเป็นการอธิบายเรื่องราวทั้งหมดว่า อมิตตาลูกรัก ท่านชูชกน่ะ เป็นผู้มีพระคุณกับครอบครัวของเรามาก ท่านได้ให้เงินพวกเราใช้ถึง100 กหาปณะ ทำให้ครอบครัวของเราน่ะ รอดพ้นจากวิกฤตภัยแล้งเมื่อปีก่อนมาได้ พ่อกับแม่เองน่ะ ก็ไม่มีทรัพย์สินเงินทองใดๆ ที่จะตอบแทนท่านได้เลย เห็นจะมีก็แต่ตัวลูกนั่นแหละ ที่จะช่วยเหลือพ่อกับแม่ในการครั้งนี้ได้ ลูกน่ะ ไปอยู่กับท่านชูชกเถอะ คอยปรนนิบัติดูแลท่านให้ดี ให้สมกับที่ท่านมีพระคุณต่อครอบครัวของพวกเรา ส่วนว่า นางอมิตตาผู้ไม่รู้เรื่องราวต้นสายปลายเหตุเช่นนี้มาก่อน จำต้องมาแบกรับภาระทั้งหมดที่ตนไม่ได้ก่อ แล้วนางจะตัดสินใจอย่างไร กับชีวิตในอนาคตของนาง โปรดติดตามตอนต่อไป